สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชเด้อครับผมอูนำไชจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568เด้อครับผม มื้อนี้ก็มาอัดอยู่ในห้องเหมือนเดิมเนาะครับผม อัดคลิปแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็เป็นตัวเลขแนวทาง เด้อครับผมสู้ๆกันต่องวดเนาะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผมพ่อบินเดี่ยวก็ ย้ำด่วนนะครับผมมีคลิปอีกเป็น ชุด2นะครับผมชุดแรกได้ให้ไปแล้วเนาะครับผมมื้อวาน มื้อนี้ ก็ได้มาให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผมก็ พ่อบินเดี่ยวเนาะครับว่าจะมาในรูปแบบใดเนาะครับผม ก็ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังคลิปของอูนำไชเนาะครับผม ก็ ขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผมที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอูนำไช ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับผม ได้รับชมมันมานำกันเนาะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำไชครับ ก็ อูนำไชก็อวยพรให้ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอูนำไชขอให้ปังๆมันมานำกันเด้อครับผม ก็สู้ๆกันเนาะครับผมงวดต่องวดเนาะครับเลขก็ มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผมปกติธรรมชาติของแนวทางตัวเลขเนาะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับผมอูนำไชจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปตามตัวเลขชุด ที่2ของพ่อบินเดี่ยวด้วยครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับอูนำไชสวัสดีครับ
ครับผม
หนาวบ่พ่อมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ใครแหน่พอได้รับความอบอุ่นน้อยๆอยู่
โอ้ไคอยู่เนาะพ่อมื้อนี้
เออ
โอ้เข้านอนแล้วบ่ครับพ่อ
ไว้นอนบ่อยู่ในบ่อนใน <laughs> มุ้งนี่แล้ว
โอ้บ่แม่นฝันแล้วบ่พ่อนอนปานนี้
<laughs>
โอ้ครับผม
คุย คุยกับชบาอยู่
อ๋อครับพ่อ
อืม
ครับมื้อนี้มาตามแนวทางเป็นชุดที่2ของพ่อบินเดี่ยวเนาะครับพ่อ
แม่นแม่นชุดเลขล่างเด้อบัดนี้
รอบก่อนเป็นเลขบนนี่เนาะพ่อ
แม่นเลขบน
อ๋อรอบนี้ล่างครับผม
เลขหลัก รอบก่อนเลขหลักสิบบน
โอ้
รอบนี้เป็นเลขไอ้10หน่วยล่าง
ครับพ่อ รอบ
วิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวแขนๆเลยเนาะพ่อ
แม่น
โอ้แนวทางพ่อบินเดี่ยวครับผม
สูตรหมู่นี้เขาก็เริ่มต้นครั้งแรกอย่าขายขายหน้ากันเด้อสูตรเลยว่าซั่นเนาะ
โอ้
เข้ามาอยู่เข้ามาดีๆจะมา
ครับพ่อ
ตื่น stage อีกก็บ่ไหวเด้อตื่นเวทีนี่ว่าซั่นเนาะบ่แม่นแนวเด้อว่าซั่น
ครับ เป็นสูตรเดียวกันกับเลขบนที่พ่อให้ชุดที่แรกบ่ครับพ่อ
เออ
โอ
ในสูตรนั่นแหละเริ่มต้นปีนี้แหละ
้ โอ้
หมู่เก่าออกเขาไว้ในกระลังเบิดแล้ว
มา <laughs> เก็บไว้ในกะลังหมดแล้ว
เออเขากุเบิดแล้วหมู่เก่า
<laughs> ครับพ่อ
มันเล่นมาเมื่อยตอนไปน้ำไว้มันสิไหวหรือว่าตายแพ้นอกยกหานบ่อยไว้หรือ
<laughs> เน้นเบิดหนาวก่อนพ่อเลขมันแข็งอยู่ตอนนี้มันทันออก <laughs> โอ้ เอามาเข้าเรื่อง
เอาพร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้วครับพ่อ
เอา วิ่งล่าง
วิ่งล่างครับผม
6กับ1
6กับ1ครับผม
วงไปที่6
วงไปที่6ครับ
จับคู่
จับคู่ครับผม
60
60ครับ
61
61ครับ
63
63
64
64
เอา4คู่ก็พอบัดนี้ก็สิเน้น
ครับพ่อ
61
61ครับ
60
60ครับ
63
63ครับ
เอาแค่นี้3คู่
3คู่ครับผม
แล้วก็ บัดโค้งสุดท้ายก็สิเน้นให้อย่างละคู่บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
อ๋อโค้งสุดท้ายจะแบบคัดสรรมาอย่างดีๆเลยเนาะพ่อ
แม่นสิคัดให้คักๆเบิ่ง
โอ้
พิจารณาปีกมันยังหลายมืออยู่
ครับพ่อ
พร้อมกับที่ว่าบอกไว้นั่นแหละเลข นั่งทำพิธีเอาแล้วก็ไปขอเลขนางรำนั่นแหละ
อ๋อครับพ่อ
สิมาสรุปใส่โค้งสุดท้ายเลย
ใส่แขนๆเลยเนาะพ่อโค้งสุดท้ายครับผม
ก็ว่าชุดนี้แหละงวดนี้แหละสิบ่อยากให้พลาดนั่นนะ พลาด
อืม
มันผู้เฮ็ดก็บ่สบายใจว่ะ
อืม <laughs> ธรรมชาติเนาะพ่อ
ผู้หามาก็บ่สบายใจเพราะว่าซ้ำล้อเพิ่นเสียเงินเสียทองจังซี่นะ
โอ
ย้านเพิ่นคอม้เมนต์ด่านะ
<laughs> เลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะพ่อ บ่เป็นหยังครับผม
ก็แม่นอยู่อันนั้นก็แล้วแต่โชควาสนา
ครับ
คันแม่นเพิ่นให้มาถือจังซี่กันคนนี้บ่มีโชคเขาก็บ่ได้เอาคือเก่าเขาก็ลืมเขาก็ไปเอาหม้องอื่นคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
มันเป็นตัวเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้ครับพ่อ
คันผู้สิมีโชคนั่นน่ะเขาบ่เคยเบิ่งดอกแต่ว่าเขาดันมาพ้อเขาก็เอาปั๊บไปซื้อปั๊บมันก็ได้โลด
แม่นอยู่พ่อแปลกเนาะ
แม่นแม่นจังไดมันก็แม่น
ครับ มีเลขดับบ่พ่องวดนี้ครับ <laughs>
เลขดับอ่ะ
ครับพ่อ
เอารอเป็นงวดหน้าก่อนก็ได้ไป
งวดหน้าเนาะพ่อ
เดี๋ยวสิจัดให้เต็มที่เลยอันเลขดับนั่น
ครับงวดนี้บนกับล่างก่อนเนาะครับ
พอ บ่เคยได้ปล่อยไปทางใดจักเทื่อดอกเลขดับนั่น
<laughs> โอ้ครับพ่อ งวด
หาแล้วหาลางเทื่อแต่ละหลักนี่ห้วยดับไปฮอด7ตัว8ตัวก็มี
โอ้
เหลือ2ตัวแข็งๆออกไปตัวเดียวนั่นก็มี
ป๊าดโถ จักดับจั่งใดให้มันอยู่เนาะพ่อ เก่งอยู่เดะครับ <laughs>
สูตรดับเด้อก็คันอยากได้ก็สิสู้ไอ้เฮ็ดส่งไปให้เบิ่งก็ได้หวะไล่เบิ่งเป็นปีมันตัว
ปาดเป็นปีเลย <laughs> โอ้โห ปีนี้ต้องมาเต็มเนาะพ่องวดนี้
ปากกาแดงกากบาทจากต้นจะลดหัวสุดท้ายเลยเหรอ
หลายบ่ครับพ่อ
มันก็หลายสูตรอยู่มันก็ แต่ละหลักแต่ละหลักนี่ก็อย่างขี้ไล่ก็7โต8โต
โอ้
ที่ว่าโตดับแต่ละหลักเนี่ยน่ะมันเหลืออยู่3โต2โตจังซี่ล่ะแต่ละหลักจังหลัก10งวดที่แล้วมันก็ได้3โต
ครับพ่อหลักสิบ
173อ่ะ
173โอ้
งวดที่แล้วเด้
ครับพ่อ
มันออกมา7มันออกมา779นะ
แม่นพ่อ โอ้บ่แน่เนาะครับเดี๋ยวอูนำไชจะตามเลขดับพ่อให้ได้เลยครับรอบนี้ครับ
<laughs> งวดนี้มันเหลืออยู่3กับ4บัดเนี่ยหลัก10นั่น
<laughs> โอ้
ที่ว่าปล่อยลงไปแล้วนั่นนะ
ครับพ่อ
<laughs>
<laughs>
เพราะว่ามื้อนี้ก็เลยปล่อยเลขล่างซั่นนี้
มื้อนี้เลยปล่อยเลขล่างติพ่อ
คงสุดท้ายก็เลาะใกล้ๆพุ่นละ
ครับเน้นเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะพ่อโค้งสุดท้ายครับ
เน้นทั้งบนทั้งล่างทั้ง นางรำทั้งเลขไอ้นั่งทำพิธีนั่นล่ะ
ครับพ่อ
สิได้อยู่ดอกจัก4ชุดล่ะคืองวดสุดท้าย
เลข ครับเลขนางรำกับทำพิธีอยู่ไสครับพ่อ
ก็อยู่บ้านลูกชายเด้
อ๋อ
โอ้ยเพิ่นเขาเมื่อนั้นเพิ่นได้กันตั้ง3ตัวตรงๆกันตั้งหลายงวดว่าก่อนสิมาให้พ่อเก่ามาเชียร์ของอันปู่ดำชัยน่ะ
อ๋อครับพ่อแม่นอยู่ครับพ่อช่วงนี้เห็นเขาเจ้าไปรำหลายอยู่ครับ เอ้าอูนำไชก็รบกวนพ่อส่ำนี้เนาะครับมีหยังอีกบ่ครับพ่อ
บ่มีลูก
ครับผมอูนำไชก็อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผม
ครับ
ให้กลับเกิดพรดีๆก็ให้กลับขึ้นหาบักหลาให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้อ
ครับสาธุครับพ่อ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับอูนำไชก็ได้ตามพ่อบินเดี่ยวให้ FC ทุกคนแล้วเด้อครับผม ก็ วิ่งล่าง6กับ1เนาะครับจับคู่60 61 63 64ครับ เน้นไปที่60 61 63ครับผม1กุมภาพันธ์2568ครับขอให้ FC ทุกคนถูกหวยรวยเงินร่ำรวยเงินทองไปนำกันนะครับผม ขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวที่ให้แนวทางอูนำไชเด้อครับ เอาคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ